วันนี้อยู่ที่พิมายวิทย์นะคะ พาลูกมาเสียค่าเทอมแล้วก็ประชุมผู้ปกครอง มาชมวิวสวยๆค่ะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก โรงเรียนพิมายวิทย์นะคะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้ว story ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วพาเดินชมตลาดหอนาฬิกาอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ได้มาโรงเรียนพิมายวิทย์เนาะเสียค่าเทอมนะคะ เสียค่าเทอมโรงเรียนลูกชายเนาะแล้วก็อบรมผู้ปกครองนะคะ ของโรงเรียนพิมายวิทย์นะคะแม่แก้วได้มีโอกาสเดินตลาดตอนเย็นค่ะ ตลาดหอนาฬิกาค่ะ คนก็กำลังเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นค่ะเนาะคนก็จะทยอยเริ่มมาขายของ คนก็จะทยอยออกมาซื้อกับข้าวกันค่ะ มีหลายอย่างมากมายค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ พาดูตลาดนะคะ พาเดินตลาดค่ะ โซนนี้ก็จะมีพริกป่นปลาป่น น้ำพริกแมงดา น้ำพริกนรกนะคะเนาะเป็นขึ้นชื่อของอำเภอพิมายเลยนะคะเนาะน้ำพริกแมงดานะคะแม่แก้วก็ซื้อถุงหนึ่งนะคะ มีตั้งแต่20 บาทขึ้นไปค่ะเนาะผู้คนก็กำลังทยอยเข้ามาตลาดค่ะ เพราะว่าประชุมผู้ปกครองก็จะมีผู้ปกครองมาตลาดกันนะคะเนาะเยอะมากค่ะเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 2ของการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนะคะเนาะตรงนี้ก็จะเป็นปลาดุกย่างนะคะเนาะปลาดุกย่างปลานิลหมกเกลือค่ะ ของกินเยอะแยะมากมายค่ะเนาะปลาดุกก็จะประมาณ6ตัวละ60 บาทนะคะ ส่วนปลา ปลาอบเกลือก็จะประมาณ100กว่าบาทนะคะเนาะ ก็จะมีปลาย่าง มีปลาสดนะคะ ปลานิล ปลาช่อน ปลาดุกนะคะ นี่ค่ะ ไก่บ้านก็มีนะคะเนาะ เป็นตลาดช่วงเย็นนะคะ ตลาดหอนาฬิกาค่ะ มีพวกผักพวกอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ของกินเยอะมากค่ะ ช่วงเย็นเนาะ ตลาดตอนเย็นนะคะเนาะ ตรงนี้ร้านนี้ก็จะมีพริกป่นพริกแกงนะคะ พริกป่นพริกแกง ปลาร้าบองนะคะ ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงคั่วนะคะเนาะ ปลาเค็ม ปลาทูเค็ม ปลาทูหอม ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ จากหอนาฬิกามา ด้านในก็จะมีพวกผักพวกกับข้าวสำเร็จนะคะ มีหมูมีผักสด อันนี้ก็เป็นยอดบวบค่ะ ยอดบวบอวบๆเลยค่ะนี่ สวยมากเลยค่ะ กำละ10 บาทค่ะเนาะ เมื่อก่อนหน้าผักนี่5 บาทเยอะแยะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นราคา10 บาทแล้วนะคะเนาะ10 20 บาทแล้วนะคะเนาะ นี้ก็จะเป็นพวกน้ำพริกแพ็ค น้ำพริกนรกแพ็คกล่องนะคะเนาะ นี่ก็เป็นผักค่ะ ผักบ้านๆเรานะคะ เดินตามลูกชายค่ะ ไม่รู้ลูกชายจะเอาอะไร นี่ก็ผักนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วแวะซื้อผักก่อนนะคะ นี่ก็จะได้ผักไอ้นี่ค่ะเนี่ย ได้ผักตรงนี้นะคะ กำละ10 บาทค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักอันนี้ค่ะ ผักกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบแม่แก้วจะมาทอดใส่ไข่นะคะ ทอดใส่ไข่ตำน้ำพริกกะปิตอนวันนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ อาจจะพูดเสียงนั่นจมูกหน่อยนะคะเนาะ แม่แก้วพากเอาเพราะว่ามีเสียงเพลงนะคะ ก็เลยพากเสียงเอานะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เชิญรับชมต่อค่ะ
อร่อยค่ะ ลองดูเด้อ <laughs> ทอดใส่ไข่อร่อย บุ้งจีน สแกน ลาบปูไหม ลาบปูดอกแค ไหนละลูกชาย นายเอาอะไรนาย เอาลาบปูถุงหนึ่ง อันนี้ผักอะไร ผักจิกเนี่ย
อ๋อ มันจะสวนนะ
เอาหนึ่งถุงค่ะ อันนี้ก็ได้ ลาบปู ลาบปู ถ่ายคลิปพร้อม ค่ะ มากิน มากิน มากินเด้อ มาเด้อ ลาบปู 20 บาทจ้า ผักจิกบ้านเอง
กินกับปลาร้าบองมันอร่อยอร่อย
นี่อะไรทอด ได้ยัง ได้ยัง เอากี่บาท เอาตังค์นะ นี่เหรอ เดี๋ยวแม่เดินดูแป๊บหนึ่งเด้อ เอาแมงดาจ้ะ
เจ้าเอาหล่อๆ นี่
จ้ะ ผักไม่อดดอก บัวบาน ใช่ ปลูกเยอะแยะ ขึ้นเองก็มี
นากินเนาะ
จ้ะ
มีผักของอายนะ
ของกินมากมายเลยค่ะเนี่ย มะม่วงอะไรนี่
น่ารักมากเลย
มะม่วงอะไร เหมือนแอปเปิลเหรอ อ๋อ มีอยู่ค่ะ มีอยู่เนาะ มะม่วงอันนั้น
เนี่ย
อ่ะ มีแล้ว
ไอ้นี่งาม
งามเมืองย่า ลูกใหญ่ สะออนผักเนาะ อย่างมดแดงก็มี โอ้ย อบอบ อึ่งอึ่ง อบอบ อะไรเนี่ย ยำกระท้อน ลาบปู ปลาทูตัวใหญ่ๆ
เอาเลยจ้า 25 จ้ะ ตัวใหญ่ๆ จืดดีครับ ไม่เค็ม อันนี้ตัวใหญ่ 50 เลย 50 เลยครับ ตัวใหญ่เลย เนี่ยเลี้ยงมาเฉยๆ เนี่ย มันขายไม่ดี
จ้ะ อ่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ มาลูกชาย
ค่ะ ประชุมนี่ค่ะ
ค่ะ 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 เห็นอยู่ค่ะ 50
จ้ะ
500 ก็หมดตรงนี้แหละ
500 ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ได้ ลูกชายไปรออยู่รถแล้วมั้งเนี่ย ปลาหนึ่ง โจ๊ก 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 ตลาดหอนาฬิกา ของขายเยอะแยะ
ไม่ได้ฉันหรอก ใช่ไหม
ทุเรียน ทุเรียน ผลไม้